สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามา หาคลิปหรือว่าข้อความที่ทำผิดกฎนะคะ ถ้าเราไม่ลบมันก็อาจจะสร้างรายได้ไม่ได้นะคะ มีวิธีหาง่ายๆนะคะ บางคนก็อาจจะทำผิดเป็นหลายปีมาแล้วนะคะ เรามา เริ่ม เลยค่ะ อันดับแรกเราก็เข้าตรง Facebook ของเรานะคะ แล้วทีนี้เรากดตรงรูปขีดสามขีดค่ะ เราก็เลื่อนหาความช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ เสร็จแล้วก็มากดตรงกล่องข้อความสนับสนุนนะคะ แล้วก็มาดูรายงานค่ะ รายงานเกี่ยวกับผู้อื่นนะคะ กดเข้าไปดูค่ะ ไม่พบนะคะว่าผิดปกติ แล้วก็รายงานการแจ้งเตือนของคุณนะคะ กดเข้าไปนะคะ เราจะเห็นข้อความที่ผิดปกตินะคะ เราก็ดูวันที่นะคะ ดูวันที่ไว้ เพราะว่าเราจะจดไว้เพื่อที่จะไปเข้าไปดูแก้ไขค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือข้อความที่เราทำผิดกฎนะคะ ทีนี้เราก็วกออกมานะคะ วกออกมาเข้าใหม่นะคะ เข้าตรง Facebook แล้วก็ตรงรูปของเรามุมซ้ายมือ แล้วก็ กดจุด3จุดนะคะ แล้วก็มาเข้าตรงคลังค่ะ เข้าตรงคลังเสร็จ แล้วทีนี้ก็มากดเข้าตรงตัวกรองค่ะ ก็มาดูตัวกรองมันจะเป็นวันที่ข้างล่างนะคะ วันที่เริ่มต้น เราก็ดูแล้วนะคะว่าเราเริ่มต้นที่เรา ผิดวันที่เท่าไหร่ อาจจะกด ก่อนหน้านั้นวันหนึ่งก็ได้ค่ะเนาะเราก็เลือกหานะคะ ค้นหาเลือกมาข้างหน้า เพราะว่าเราทำผิดคศ2019นะคะ เลื่อนหาจนพบ แล้วก็กดนะคะ เมื่อเลือกได้แล้วเราก็กดเข้าไปค่ะ กดเข้าไปเลย นะคะ ถ้าผิดนานมันก็เลื่อน อาจจะใช้เวลาในการค้นหาหน่อยนะคะ เราผิดวันที่ 30 แล้วก็เลือกวันที่ 29 นะคะ แล้วทีนี้เรามาเลือกวันที่สิ้นสุดนะคะ ว่าเขาจะให้ประมวลถึงวันที่เท่าไหร่ อันนี้เอาเป็นวันที่ 31 เนาะ เรากดข้างบนที่เป็นคำว่าเรียบร้อยค่ะ แล้วทีนี้ เราก็จะมาเห็นเป็นตัวกรองหนึ่งข้อความนะคะ ที่ทำผิด เราก็มากดด้านล่าง
กดตรงล้างทั้งหมดนะคะ หมายเลข1ตรงข้อมูลตัวกรองก็จะหายไปนะคะ แต่ว่าต้องรอประมาณ 30 วัน มันถึงจะลบให้นะ
สำหรับคลิปนี้ก็พามาทำวิธีลบคลิปนะคะ ลบคลิปหรือข้อความที่ทำผิดกฎนะคะ ทำได้ง่ายๆ ลองทำดูนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ